สวัสดีค่ะ วันนี้ตามคำเรียกร้องนะคะ มีน้องๆ ดี เอ็ม มาใน IG ของชินว่าพี่ Shereen คะขอท่าออกกำลังกาย สลายต้นขากับเพิ่มก้นให้หนูหน่อย วันนี้พี่จัดให้นะคะ พร้อมเก้าอี้หนึ่งตัว นี่
Wow.
เรามาทำตามคลิปกันได้เลยค่ะ มีสี่ท่าง่ายๆ มีทั้งคลิปที่คนน้ำหนักตัวเยอะสามารถทำตามได้ แล้วก็คนน้ำหนักตัวน้อยก็ทำตามกันได้ค่ะ มาเริ่มกันเลยค่ะ
ท่าแรกง่ายๆก่อนเลยค่ะ คือการลุกนั่ง ท่านี้จะได้ work out ช่วงหน้าขาก้น เทคนิคของท่านี้นะคะ เวลานั่งไม่ต้องนั่งให้เต็มก้น แค่ก้นแตะเก้าอี้แล้วลุกขึ้น เกร็งหน้าท้องตลอดเวลา เราจะทำด้านขวาก่อน สี่สิบห้า วินาที ต่อด้วยข้างซ้าย สี่สิบห้า วินาที หรือข้างขวาและข้างซ้ายผสมกัน สี่สิบห้า วินาทีก็ได้ค่ะ ทำช้าๆ ไม่ต้องรีบ พอทำเสร็จปุ๊บ พัก สี่สิบห้า วินาทีค่ะ ช่วงระหว่างพักนะคะ เราก็หายใจเข้า ออกลึกๆ ให้หายเหนื่อย เพราะช่วงที่เราออกกำลังกายอย่างเต็มที่ เราก็ได้ออกกำลังกายอย่างเต็มที่แล้ว พักเราก็พักให้เต็มที่ เพื่อจะเริ่มท่าที่สองใหม่ค่ะ ท่าที่สองก็เหมือนกัน ทำช้าๆเหมือนกัน สี่สิบห้า วินาที แล้วพัก สามสิบ วินาทีค่ะ ใกล้แล้ว ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เริ่มค่ะ ท่าที่สอง นั่งเลยค่ะ เตะขากับแขนสลับข้างกัน ซ้ายขวา อย่าลืมนะคะ ทุกท่าเราต้องเกร็งหน้าท้อง เกร็งแกนกลางลำตัวตลอดเวลา ทุกท่าในการออกกำลังกายจะใช้หน้าท้องหมดค่ะ เพื่อทำให้ position ในการออกกำลังกายเราถูกต้องและเป็นการ save หลัง ยิ่งเกร็งหน้าท้อง มันยิ่งทำให้เราไม่ปวดหลังค่ะ เวลาออกกำลังกาย ทำช้าๆได้ สำหรับคนที่น้ำหนักตัวเยอะ แตะแค่เข่าพอค่ะ ใกล้แล้วค่ะ อีกห้าวินาที พอครบปุ๊บ พักอีก สามสิบ วินาที ท่านี้ก็จะเหนื่อยนิดนึงนะคะ หายใจเข้าออกลึกๆ เหมือนเดิมจ้า สิบ วินาทีแล้วถ้าใครยังไม่หายเหนื่อยอย่าลืมหายใจเข้าออกลึกๆ สี่ สาม สอง หนึ่ง เริ่มค่ะ ท่าที่สาม คนที่น้ำหนักตัวน้อยวิ่งได้เลย ทำเร็วๆ สี่สิบห้า วินาที ส่วนคนที่น้ำหนักตัวเยอะ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องวิ่ง ไม่ต้องกระแทก เดี๋ยวจะทำให้เจ็บเข่านะคะ ค่อยๆทำได้ เป็นการฝึกไปก่อน ถ้าเราน้ำหนักตัวน้อยลงเมื่อไหร่ เราค่อยทำเร็วค่ะ เพราะตอนนี้ยิ่งน้ำหนักตัวเยอะ น้ำหนักตัวทิ้งลงที่เข่าและข้อเท้าเยอะ ยิ่งทำให้ปวดค่ะ เราเลยเน้นการทำช้าๆ โฟกัสกล้ามเนื้อแทน ท่านี้จะเหนื่อยนิดนึงนะ เพราะมันเป็นท่า cardio อีกหกวิค่ะ สี่ สาม สอง หนึ่ง พักจ้า สามสิบ วินาที อันนี้รีบหายใจเข้าลึกๆ ออกลึกๆตั้งแต่ต้นเลยนะคะ เพราะท่านี้เหนื่อยมาก มาค่ะ อีกห้าวินาที สี่ สาม สอง หนึ่ง เริ่ม ท่านี้เราจะทรงตัวบนเก้าอี้ เล่นก้นซะหน่อย ตอนที่เราเตะขาขึ้น เตะเร็วได้นะคะ แต่ตอนลง ลงช้าๆ เกร็งหน้าขา เกร็งหน้าท้อง เตะขึ้นเร็ว วางลงช้า เตะขึ้นเร็ว วางลงช้า ข้างขวาก่อน สี่สิบห้า วินาที ต่อด้วยข้างซ้าย สี่สิบห้า วินาที หรือทั้งสองข้างรวมกัน manage เวลาเองค่ะ สี่สิบห้า วินาที ท่านี้ถ้าไม่เกร็งหน้าท้องจะทำให้เจ็บหลังนะคะ ต้องเกร็งหน้าท้อง ใครเกร็งไม่เป็นให้ใช้วิธีเขม่าท้องแล้วหายใจ สาม สอง หนึ่ง จบแล้วค่ะ
เสร็จไปแล้วนะคะสำหรับสี่ท่าง่ายๆ ปั้นก้นกับต้นขาค่ะสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาในช่องนี้ใหม่นะคะ อย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งกิ้งกิ้ง subscribe ในช่อง Shereenคนอะไรตัวอย่างหมีด้วยค่ะ คุณจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆทุกครั้งคุณจะสามารถออกกำลังกายท่าใหม่ๆไปพร้อมๆกันได้ ส่วนที่เคยบอกไปนะคะ คนที่อยากลดไขมันหรือลดความอ้วนได้เร็วมากขึ้น ไม่ใช่แค่เน้นการออกกำลังกายนะคะ คุณต้องเน้นการทานอาหารด้วย ซึ่งในเพจของ Shereen ฮาเชม Shereenคนอะไรตัวอย่างหมี คุณสามารถไปติดตามวิธีการทานอาหาร การทำอาหารสำหรับคนที่ลดความอ้วนหรือลดน้ำหนักได้เลยค่ะในเพจ อย่าลืมนะคะ ถ้าอยากหุ่นดีหุ่น firm ให้ออกกำลังกายและควบคุมอาหาร แต่ถ้าคุณอยากหุ่น slim เป็นผู้หญิงผอมบางให้ไปควบคุมที่อาหารได้ค่ะ แต่ถ้าคุณออกกำลังกายและคุมอาหารคุณก็จะหุ่น firm กระชับสวย slim แบบนี้นะคะ ไปแล้วค่ะ